สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมาแนะนำปัตตาเลี่ยนเมดโชครับ รุ่นนี้ใช้ดีมากครับ มีทั้งหมด 3 สีนะครับ ใครสนใจสีไหนสั่งได้ครับ เดี๋ยวให้ดูสีดำก่อนครับ สวยมากครับ สวยคมแรงแบตอึดครับ รุ่นนี้เสียงเงียบมากครับ มาดูสีขาวครับ เสียงเงียบใช้ดีครับรุ่นนี้ครับ สีขาวก็สวยมากครับ โอ้ ลืมเอานี่ออก เห็นไหมครับ เงียบมากครับ ใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับ ราคาโอน 1,100 นะครับ ราคาเก็บปลายทาง 1,200 ครับ สีแดงครับ สีแดงแรงฤทธิ์ สวยมากครับ สวยทุกสีครับ ได้ฟันรอง 0.5 1.5 แล้วก็ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็สายชาร์จ แล้วก็น้ำมัน แล้วก็แปรงปัดนะครับ รุ่นนี้ใช้ดีมากครับ รับประกันเลยครับรุ่นนี้ครับ ตั้งแต่ใช้ปัตตาเลี่ยนมา ผมชอบรุ่นนี้มากครับ เพราะว่าเสียงเงียบมากครับ แล้วก็แรงครับ ตอบโจทย์เลยครับรุ่นนี้ครับ สำหรับใครสนใจนะครับ ก็แอดไลน์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ ช่องทางการติดต่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ มาขายสินค้านะครับ วันนี้ครับ ใช้ดีจริงครับตัวนี้ครับ สวัสดีครับ